โอ้ ครับ โอ้โห มาแล้วครับคุณผู้ชม
ได้แล้วพอได้ เต็มเลย
โอ้โห
เต็มสู้
มั่ว เสียยักษ์ ยักษ์ วัว ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด ขึ้นห้องเหมาะ สวัสดีครับ สวัสดี นานาทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องจอมโจรฟิชชิ่งออนทัวร์นะครับ วันนี้ผมก็มา
มาตกปลาถ่ายคลิปให้นานาได้ชมกันนะครับ
ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะ ไม่เป็นการเสียเวลานะ เหยื่อกันเลยดีกว่า หลุดแล้วครับ อุ้ย โดนปลาครับ โดนปลาแล้วครับ อุ้ย โดนตัวแล้วโดนตัวแล้ว อุ้ยกำลังตั้งทุ่นเลยนะครับ อุ้ยกินตอนไหนวะ ติดกิ่งไม้ติดกิ่งไม้ หลุดแล้วมั้ง น่าจะหลุดแล้ว ติดกิ่งไม้นะ โอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ โอ้ยยาว ออกแล้วออกแล้ว
ได้แล้ว
โอ้โห
โอ้ย
ครับ โอ้โห
ได้แล้ว
โอ้โหมาแล้วครับคุณผู้ชม
ได้แล้วพอได้แล้ว เต็มเลย
โอ้โห
เต็มทุ่ง
โอ้โห นี่ครับคุณผู้ชม แต้มแรกครับ แต้มแรกครับ โอ้โห กำลังตั้งทุ่นเลยนะครับดูดิครับ โคตรฟุกเลย
เอาออก ไม่เอาออกมาถ่ายไหมหรือว่าจะถ่ายยังไง ไอ้กรรไกรเราหายหมดไหม
โอ้กินลึกมาก
ไอ้ไอ้นั่นอยู่ไหน เออ
ตกปลาก่อน โอ้ย กินลึกมาก อันนี้ต้องดึง ออกไม่ได้นะ gripper น่าจะไม่ได้เอามานะ
อยู่ในกล่องดำป่ะ อยู่ในกระเป๋าดำหรืออยู่ในกระเป๋าที่เดียว
ลื่นลื่นลื่น รองเท้าลื่นนะเปียกน้ำ นี่ครับคุณผู้ชมโอ้โห แต้มแรกครับกำลังตั้ง ทุ่นเลยนะฮะ สุดยอดครับผมเดี๋ยวไปใส่กระชังนี้ครับ กระชังใส่ไม่ได้นะผมเอากระชังเล็กมานะคุณผู้ชมวันนี้ โอ้โหตั้งทุ่นยังไม่ได้ที่เลยนะครับ ลุ้นกันต่อครับ ตัวมีอาการแล้ว โอ้โหไม่โดนครับ ไม่โดนครับไม่โดน โดนครับโดนครับ ปลาอะไร อะไรครับอุ้ย โอ้โหครับนิล สวยสดงดงาม มาแล้ว ปลาส้มมาแล้วครับคุณผู้ชม ปลาส้มมาแล้วครับ ส้มแปรด กุ้งสดลงไปนี่ได้เรื่องเลยนะ ตัวนี้โอ้โหหลุด ไปแล้วไปแล้ว ปลา ปลา วิ่ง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  ปลาวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งปลาแล้วครับ เข้ากิ่งไม้ครับ ปลานิลครับ มีตัวแล้วปลานิลอุ้ยนิลใหญ่ นิลใหญ่ครับ โอ้ย โอ้ย มาแล้ว นี่ไม่ธรรมดา โอ้ย ต้องระวังเรื่องเบ็ดนะไม่งั้นจะเกาะมือได้นะ นี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับ เจอครับ ใส่กระชังครับ นิลไซโบครับ ยอดสุดยอด ใช้กุ้งสดเอาไว้ขึ้นครับคุณผู้ชม โดนครับอุ้ยโดนอีกแล้ว อุ้ย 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 อุ้ยอะไรครับอุ้ยน่าดูอุ้ย อุ้ย อุ้ย ปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับ อุ้ย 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 ปลาอะไรครับโอ้ย ตะโกกใหญ่ครับคุณผู้ชม โอ้ย โอ้โห มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับท่าน สุดยอดครับวันนี้ โอ้ย โอ้โห ตะโกกนะครับ โอ้โหกินกุ้งนะ กินกุ้งนะฮะเข้าขอบปากนิดเดียวเองครับ โอ้โห นี่ครับคุณผู้ชม โอ้ยตะโกกใหญ่ครับ สุดยอดใหญ่จริง ใหญ่จริงครับใหญ่จริง ทำไงวะล่ะครับนี้ สุดยอด โอ้โหสุดยอดเลยครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้น โอ้ย ไม่คิดว่าจะเจอของใหญ่นะ คือมันกินเนี่ย แล้ว ทุ่นมันยัง ไม่ทันเซ็ตตัวนะครับคุณผู้ชม ผมก็คิดว่าทุ่นมันจมแล้วก็ จะค่อยๆลอยขึ้น ผมก็เลยยังไม่ได้วัดนะผมก็ค่อยๆปล่อยเอ็นไปเรื่อยๆ โอ้โห ผมก็นั่งลุ้นอยู่นะครับทำไมเอ็นมันถอยหลังถอยหลังมาเรื่อยๆนะ ผมก็ค่อยๆเก็บสายนะพอเก็บสายเริ่มตึงปุ๊บมันวิ่งออกนะผมก็เลยสับเลยฮะ มันได้มันครับวันนี้ได้มันครับ โอ้โหวิ่งกระจายครับตัวนี้ เอาตะโคแห้งเลย ไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้วครับคุณผู้ชม ไปอีกแล้วครับอุ้ยสุดยอดครับ สุดยอดครับวันนี้สุดยอดครับ มันครับวันนี้มัน มาครับมาครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเกาะหางครับตัวนี้ ตัวนี้เกาะหางหรือเปล่าครับ โอ้โห โอ้โหปลาสีส้มครับ อันนี้มันปลาเคฟิชหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โหทำไมสีมันแปลกๆนะครับ บีคอกแบสด้วยครับเนี่ย ปลาทางปลานอกเลยนะ ปลาต่างประเทศเลยนะ นี่ฮะ โอ้โหแล้วดูดิเกาะหางครับคุณผู้ชม นี่นะเกาะหางครับ มันครับมันครับแต่ผมไม่รู้จะโดน ตกน้ำวันไหนตอนไหนนะ เพราะทาง ขึ้นลงเอาปลาใส่กระชังนี่ก็ค่อนข้างที่จะ เป็น slope นะ โอ้โห คลิปนี้สนุกครับสนุก หมายลับนะครับหมายลับ หมายลับนะครับคุณผู้ชม ต้องรับตาเจ้าของเท่านั้นครับถึงมาตกได้นะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับพูดเล่นนะ ถ้ารับตาเจ้าของก็ต้องเป็นขโมยสิครับเนี่ย เหยื่อแค่3 ขีดนะเดี๋ยวเหยื่อหมดผมก็ เก็บอุปกรณ์นะ popper เคลื่อนอีกแล้วนะ ทุ่นจมไปแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรอลุ้นตอนเอ็นวิ่งนะ ไปแล้วครับคุณผู้ชมเอ็นวิ่งแล้วครับ เอ็นวิ่งแล้ว เอ็นวิ่งแล้ว โอ้โห ตัวเล็กครับตัวเล็ก มันเล็กเกินเดี๋ยวปล่อยมันไป มันปุ้งครับ สวนเลย เอ็นเดินหน้าแล้วเราต้องสับแล้ว มาแล้ว มาแล้วปลานิลครับปลานิลครับ ปลานิลครับ โอ้โหสุดยอดครับ เป็นมันวิ่งช้านะ นี่ครับ สวน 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 มาอีกแล้วครับปลานิล โอ้ย มาเลยครับมาเลยครับ ยินดีต้อนรับ <laughs> มากินเลยครับ จะปลาอะไรอะไรก็มาเถอะ <laughs> เหยื่อจอมโจรยังไม่แตกเลยนะครับ กุ้งเรียบร้อย เนี่ย สวนครับ สวนครับ มาอีกแล้วครับปลานิลอุ้ยหลุดอุ้ย ใหญ่ด้วย โอ้โห กินโคตรลึกอ่ะ กินโคตรลึกเลย แล้วนะครับคุณผู้ชม เหยื่อ3 ขีดนะ ก็ไปดูผลงานกันเลยครับคุณผู้ชม โอ้โห นี่ครับ ก็เป็นผลงานวันนี้นะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ต้องกลับก่อนนะครับเพราะเหยื่อหมดแล้วนะครับผมเอามา ก็มีแต่โกกใหญ่นะครับ นี่นะ ก็ถือว่าได้มันนะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้โอกาสหน้าไว้พบกันนะครับ ว่าผมจะพาไปออนทัวร์ที่ไหนนะครับ ไปใหม่ครับที่ไหนหรือว่าจะไป ร่วมแจมกับใครนะฮะพบกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ น้องปอมแปมก็ ออกปลาแรด ตัวใหญ่ที่ได้ตัวแรกนะเอาไปไว้ข้างนอกนะ ก็หายไปเลยนะครับ <laughs> ไม่กลับเข้ามาเลยนะเดี๋ยวผมขอขนของออกก่อนนะครับ